Morning.
Good morning, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
Okay, I'm great too. What day is today?
Today is Thursday on the thirteenth
Of
of February in two thousand and twenty-four.
Wow, good job. Ah, today we will learn about verb to be. Please say verb to be. Verb to be. อ่ะ verb to be. อ่าเด็กๆรู้อยู่แล้ว verb to be ประกอบด้วย สาม อย่างคืออะไรนะ is am แล้วก็
Am are
are แปลว่าอะไรเอ่ยสามตัวนี้แปลว่าอะไรคะ เป็นอยู่คือเขาจะเดินตามหลังอะไรเสมอนะลูก
อยู่คือ
ประธาน ประธานในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะ I
I,
you we they
you, we, they, he, she, is,
she แล้วก็ it อ่า I แปลว่าอะไร I แปลว่าอะไร I จะใช้คู่กับอะไรนะลูก
ฉัน
am อ่า
am
you คู่กับอะไรคะ
คุณ
are we are they are he she it ตามด้วยอะไรเสมอ
are
is โอเค เดี๋ยววันนี้ครูมีสื่อชิ้นหนึ่งใครอยากมาลองเล่นกับครูอ่ะเชิญค่ะปิ่นอ่ะปิ่นเชิญค่ะปิ่นคะครูอยากได้ประโยคนี้จังลองอ่านให้ฟังหน่อยสิ
I am a teacher.
อ่ะต่อไปครูเจี๊ยบอยากให้ประธานเป็น she หนูทำให้ครูหน่อยสิอ่าถ้าประธานเป็น she ตามด้วยอะไรลูก is อ่าบอกปิ่นหน่อย she ตามด้วยอะไรนะคะ is she is อ่ะอะไรดี is อ่ะอะไรดีตามด้วยอะไรดี วันนี้มี choice ให้เลือกมี a teacher a doctor หรือ a pen เอา she is อะอะไรดี
ด็อก เตอร์
a doctor อ่ะปิ่นอ่านประโยคนี้ให้ฟังหน่อยสิ
She is a doctor.
อ่ะผมให้ปิ่นหน่อยเลยอ่าต่อไปคนที่สองคนที่สองอยากได้ประธานเป็น it บ้างเพื่อนอยากได้ไหมลูกอ่าเชิญค่ะมิกกี้เชิญค่ะครูอยากได้ประธานเป็น it it แปลว่าอะไรคะมันใช่ไหม it ใช้กับสัตว์แล้วก็สิ่งของแล้วจะใช้ it is a doctor ได้ไหมไม่ได้นะคะ doctor เป็นอะไรคะเป็นหมอใช่ไหมคะอ่าดูซิมิกกี้ใช้ is อะไรอ่ามิกกี้อ่านให้ฟังหน่อย
It is a pen.
โอเคผมให้มิกกี้หน่อยเร็วอ่ะใครอยากเขียนขออีกคนนึงขออีกคนนึงใครอยากเขียนลูกมาเร็วมาอ่ะแปมเดี๋ยวหนึ่งแปมเชิญแปมค่ะเชิญลูกเดี๋ยวค่ะลูกไวๆเลยอ่าแปมเพื่อนอยากได้ประธานเป็นอะไร เอาอะไรดี we ไหม we หรือ they ดี we ไหม we อ่า we ใช่ไหมอ่า we ลองนี้ we we ตามด้วยอะไรคะ we ตามด้วยอะไรคะ is am are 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 we ตามด้วยอะไรเสมอนะ are ดูว่าแปมจะ we.